เบิ้ลขึ้นล่องทีดิขึ้นล่องที เออ โอ้โห สายตาเยี่ยวครับ ขึ้นล่องทีลงคอเลยครับ กับกบย่างอวตารตัวใหม่ของบายน้านุ๊กกระดี่กะโหลกกะลาเขาครับ นี่เต็มคอขนาด 3.5 นะครับ เบ็ดเบอร์ 1
ยังซัดลงมาเลย
เนี่ยสุดยอดนะครับ มาคู่กับสาย PE อะตอมครับ วันนี้ ของบริษัท Family Fishing 20 ปอนด์ครับ ตัวนี้ที่ผมใช้ทักซี่นี่นะครับ เห็นร่องแบบนี้นะครับ ตีไปตกลงมาถ้ามีตัวกัดแน่นอนนะครับ โอเค ฝากผลงานไว้ด้วยครับ กบย่างอวตาร บายน้านุ๊กกระดี่กะโหลกกะลาครับ ไปถ่ายรูปครับ